ต้องขอขอบคุณรีวิวจากลูกค้าอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ จังหวัดชุมพรพะโต๊ะของเรานั่นเองนะคะ ลูกค้าส่งรีวิวมาให้น่ารักมาก เป็นปั๊มแรงดันสูง 3 ใบพัดนะคะ ชนกับเครื่อง 4 สูบแท่นเทเลอร์นะคะ มีได้รับข้อความมาเหมือนกันบางท่านกังวลเรื่องปริมาณน้ำนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเฟิร์นจะบอกว่าไม่ใช่แค่ปั๊มบริษัทบิ๊กจ๊อดของเรานะคะ ทุกที่ทุกโรงงานมีดีเหมือนกันนะคะ ข้อดีข้อเสียจุดขายต่างกัน แต่ว่าเพียงแค่เลือกใช้งานให้ถูกกับหน้างานของเรานะคะ และที่สำคัญเลยส่วนของการเดินท่อเมนสำคัญมากลูกค้าอย่าละเลยเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าปั๊มแรงดันเดินท่อเมนใหญ่เราก็จะได้ปริมาณน้ำที่มากขึ้นนะคะ ตัวอย่างงานเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกที่เนี่ยข้อดีข้อเสียต่างกันหมด แต่ว่าเรามีรีวิวมีอะไรให้ลูกค้าศึกษาดูก็ลองดูก่อนได้ ถูกใจคิดว่าตรงกับหน้างานก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ
เมื่อวันนี้ยังมีความหวัง ต้องทุ่มเทพลังที่มี โซ่รอยที่ต้องมีสักคน กัดฟันทนให้ได้รางวัลหมดชีวิตแม้มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวัง เทยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนเท อยู่ข้างหลังจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีความหวัง